พี่ไปเห็นคอมเมนต์หลายคนก็บอกว่าเตอร์โอเคแล้วแต่มันมีบางจังหวะที่เตอร์แบบเหมือนช้าไปสักนิดหนึ่งอะไร
ใช่ครับผมอาจจะช้าเพราะว่าผมอาจจะคิดเยอะไปหน่อยครับ
ปีที่แล้วทำงานร่วมกับฉัตรมงคลมาเยอะมากเลยแต่ทีนี้พอฉัตรไม่อยู่แล้วไปอยู่ BG เตอร์คิดว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เมืองทองมีคนที่ทดแทนได้ไหม
ถ้าให้ผมเตะผมก็เตะอะ
ยังไม่เห็นไปเตะใครเลยตอนนี้
<laughs> ยังพี่ผมเป็นกองกลางสายเมตตาพี่
เอามาคุยเรื่องทั้งฤดูกาลก่อนฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลที่ยาวนานสรุปภาพรวมของตัวเองหน่อย
ถ้าสำหรับตัวผมผมคิดว่ามันเป็นซีซั่นแรกของผมครับที่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆ ก็คิดว่าผลงานที่ทำได้ก็รู้สึกว่ามันเป็นซีซั่นที่ดีสำหรับผมครับอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นซีซั่นแบบจริงๆจังๆที่ผมได้เล่นเลยถ้าแบบไม่นับปีที่แล้วที่แบบว่าได้ลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เป็นซีซั่นที่แบบได้ขึ้นมาเล่นแล้วเป็นแบบ ได้มีโอกาสมากขึ้นได้เป็นตัวหลักนะครับได้และมีโอกาสที่แบบโค้ชได้ใช้เนี่ยก็ทำผมคิดว่าแบบในผลงานส่วนตัวก็ดีครับ
ครับจากจุฬาแล้วก็มาเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เล่นหลักไทยลีกเต็มฤดูกาลเลย
ใช่ครับ
นะฮะต้องปรับอะไรบ้างไหม
ก็รู้สึกว่ามันฤดูกาลที่ผ่านมามันเหมือนทำให้ผมได้แบบเรียนรู้ทั้งแบบ จังหวะต่างๆของฟุตบอลนะครับไทยลีกขึ้นมาแล้วก็ได้รู้แบบว่าเราต้องแบบถ้าเราเจอสถานการณ์ต่างๆเราควรปรับยังไงอะไรยังไงมันเป็นเหมือนแบบซีซั่นที่ทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วแบบเพื่อจะเติบโตไปในเส้นทางครับ
ตอนนี้แฟนคลับถามพี่มาเยอะบอกว่าทำไมทุกคนเรียกเตอร์ว่าอาจารย์เตอร์ คือโอเคใน part หนึ่งเขาอาจจะมองว่าเป็นครูมาก่อนนะแต่อีก part หนึ่งเขามองว่าเหมือนเล่นบอลเก่งอ่ะเขาเลยเรียกจารย์
ผมก็ไม่รู้ไงเขาเห็นเขาเรียกกันแต่ผมก็คงคิดว่าแบบผมคงแบบช่วงที่ผมปีที่แล้วที่ผมเล่นน้อยๆก็คงแบบไปฝึกสอนมาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็คงติดว่าเป็นอาจารย์อาจารย์อะไรเงี้ยครับ
ในทีมมีเรียกจารย์ไหม
ทุกคนครับตอนนี้อาจารย์เรียกอาจารย์หมดเลยครับ
เรียกจารย์เตอร์หมดเลย
ใช่ครับพี่ไม้ตัวนำเลยครับ
ต้องมีบ้างแหละในปีที่แล้วประทับใจเกมไหนมากที่สุดเพราะอะไร
ผมถ้าปีแล้วที่ผมประทับใจมากที่สุดผมว่าเป็นเกมที่เราแพ้เชียงรายครับผมชอบเกมนั้นสุดที่เราไปเยือนนะครับจริงๆผมว่าไม่แพ้หรอกถ้า ลูกนั้นของไอ้ดอยพิชาครับจริงๆมันไม่ออฟไซด์ใช่ไหมครับ เราอาจจะแบบใช่ VR เสียผมก็แต่รู้สึกว่าตอนนั้นแบบเป็นเกมที่เราแบบกดเขาทั้งเกมแล้วก็แบบเราสามารถทำผลงานไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วก็สามารถมีโอกาสทำประตูได้ต่างๆแต่ก็อย่างที่ว่าครับช่วง VR เสียเราก็เลยไม่ได้ประตูแล้วสุดท้ายเราก็กลับมา
แต่จริงเกมนั้นเตอร์แบกกับการบาดเจ็บเล่นด้วย
ใช่ครับช่วงครึ่งแรกผมไปมีจังหวะหนึ่งตอน20นาทีครับผมไปปะทะแล้วรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้าครับแต่ตอนนั้นคือเล่นยังเล่นได้อยู่ครับแต่พอมาครึ่งหลังมันรู้สึกเล่นไม่ไหวแล้วครับโค้ชก็เลยเปลี่ยนตัวออก
แต่พูดถึงเชียงรายถ้าพี่จำไม่ผิด คิ้วที่แตกเนี่ย เป็นเชียงรายหรือเปล่า
อ๋อที่แตกไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นอุ่นเครื่องครับพี่
อ๋ออุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่องกับแบงคอกครับ
กับแบงคอก
ใช่ครับส่วน
แตกที่เห็นอยู่ตรงนี้ตาขวา
ใช่ครับที่แตกอยู่
นักฟุตบอลมันชินไหมอาการบาดเจ็บแบบคิ้วแตกอะไรอย่างเงี้ย
มันถามว่าชินไหมมันก็คงชินแหละพี่แต่แบบว่าก็คงไม่อยากให้แบบเจ็บหรอกรู้สึกเจ็บหรอกเพราะว่าถ้าเจ็บไปเงี้ยอย่างช่วงแบบเปิดซีซั่นที่เราต้องแข่งแบบอาทิตย์หนึ่งแมตช์สองแมตช์อะไรเงี้ยถ้าเจ็บไปอย่างน้อยถ้ามันพักแบบครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งอ่ะเราก็แบบหายจากแมตช์ไป4-5แมตช์เลยพี่มันก็ทำให้เราอาจกลับมาเล่นได้แล้วมันก็ไม่ต่อเนื่องเราอาจจะต้องปรับอีกสักนัดสองนัดเพื่อจะให้มันคงที่อะไรครับ
ครับเย็บไปกี่เข็ม
เย็บไป ข้างนอกน่าจะ8ครับข้างใน10มั้งครับ
นี่ถึงขนาดต้องขอหมอศัลยกรรมไหม
หมอสันครับอันนี้หมอสัน
เดี๋ยวไม่รอ
เดี๋ยวไม่หรอกมันทับแผลเก่าเลยครับที่เคยแตกแล้วครับตอนนั้นแตกไปตั้งแต่มัธยมที่ไปเล่นฟุตซอลครับที่เชียงรายแล้วหน้าฟาดแบบพื้นสนามฟุตซอลครับมันลื่นครับ
อ๋อมันแผลเดิมซ้ำได้ด้วยเหรอ
แล้ว มันก็ซ้ำที่เดิมพอดีแล้วที่มาโดน ใต้คิวพอดี
อ่ะด้วยสไตล์การเล่นแบบ พลิ้วที่ติดมาจากฟุตซอลของเตอร์เนี่ยมันอาจจะทำให้โดนคู่ต่อสู้ไล่หวดไล่เตะไล่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆพี่ว่าเตอร์ก็เป็นคนง่ายๆไม่โกรธอะไรอยู่แล้วแล้วปรับตัวยังไง
ก็เราถ้ารู้ว่าจังหวะไหนมันเสี่ยงเกินอ่ะเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงครับถ้าแบบเราแต่ถ้าเรารู้ว่าเราแบบ fight แล้วเรารู้สึกว่าเราชนะได้เงี้ยเราก็จะเข้าไปตรงนั้นแบบ fight เต็มที่ครับแต่ถ้าแบบเราเจอสถานการณ์นั้นอ่ะบางทีผมว่าการแก้ปัญหาง่ายสุดคือการออกบอลง่ายๆครับเห็นแล้วให้เห็นแล้วง่ายน่าจะง่ายสุดครับ
ครับอย่างเหตุการณ์วันที่เราไปเยือนสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยที่เจอเชนสุพรรณทองส่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับไอ้จังหวะนั้นผมก็เห็นแล้วครับว่าเขาเข้ามาผมก็เลยกระโดดหลบมันโดนแบบป้ายไข่อะพี่มันถากไปเลยครับผมแต่ผมเห็นแล้วว่าเขาแบบเข้ามาผมก็เลยถ้าผมก็เลยไม่เอาเท้าซ้ายแบบลงไปผมก็เลยกระโดดเท้าขวาขึ้นแทน
แต่ไม่โกรธ
ไม่โกรธครับก็เป็นจังหวะเกมก็เข้าใจด้วยครับตอนนั้นว่าเขาคงแบบอาจจะหงุดหงิดเพราะว่าที่จังหวะแรกเขาแบบอาจจะไม่ได้ฟาวล์อะไรเงี้ยครับแต่ผมก็มองว่าเออมันผมก็หันไปผมก็เห็นเขาแบบไม่ได้นอนเลยก็เล่นต่อปกติผมก็เลยเล่นปกติ
เมื่อกี้เตอร์เป็นคนบอกเองว่าต้องพัฒนาในเรื่องของการออกบอลให้มันเร็วขึ้นพี่ไปเห็นคอมเมนต์หลายคนก็บอกว่าเตอร์โอเคแล้วแต่มันมีบางจังหวะที่เตอร์แบบเหมือนช้าไปสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับผมอาจจะช้าเพราะว่าผมอาจจะคิดเยอะไปหน่อยครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาชอบออกบอลแล้วแบบอยากให้มันชัวร์ที่สุดอะพี่อยากให้มันแบบได้เสียไปเลยครับ อย่างเช่นลูก killer pass อะไรเงี้ยผมก็อยากออกบอลแล้วแบบว่าให้เพื่อนได้เล่นง่ายแต่บางทีแบบเราจังหวะแล้วมันในเกมเราแบบอาจจะมองไม่เหมือนข้างนอกครับข้างนอกอาจจะมองแบบเห็นกว้างว่าแบบให้คนนี้ได้นะแต่แบบบางทีมองสนามแล้วแบบมันมุมมองไม่เหมือนกันพี่บางทีแบบเราให้ไปอย่างเงี้ยแต่แบบเหมือนให้ไปเฉยๆอะแต่แบบมันก็ไม่ได้มีผลอะไรอะสู้แบบว่าให้แบบ เสี่ยงไปดีกว่าถ้าเป็นจังหวะที่มันแบบเด็ดขาดเลยครับ
ปีแรกที่เล่นจริงๆ memory ในการประมวลมันอาจจะช้านิดหนึ่งนะแต่ปีหน้า
อาจจะช้าครับ
memory อาจจะเร็วขึ้น
โอ้มาแน่ครับปีหน้าผมเอาจริงครับแบบมาแน่
<laughs> จะไม่ช้าแล้ว
ครับ
นะครับกับโค้ชมาริโอ จะเห็นว่าเล่นบอลเกมรุกขึ้นมันเข้าทางเตอร์ไหมฮะ
เข้าทางครับแต่ช่วงหลังๆโค้ชก็เริ่มเหมือน drop ผมลงมาแบบเป็นตัวโฮมากกว่าไม่ได้แบบเป็นตัว attack มากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอาจจะด้วยแผนการเล่นที่แบบโค้ชอาจจะรัดกุมมากขึ้นถ้าอย่างเป็นแบบช่วงที่โค้ชมาแรกอย่างแมตช์เทโรผมได้เล่นแบบตัวรุกอิสระเลยครับอย่างนั้นนะแบบผมก็รู้สึกว่ามันแบบเหมือนเรารุกอย่างเดียวแบบไม่ต้องห่วงรับมากก็อาจจะแบบเกมรุกเราอาจจะแบบโดดเด่นอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังๆเริ่มแบบไม่ได้ถอยมาเป็นแบบตัวกลางที่แบบว่าไม่ได้กึ่งแบบ box to box อะครับแบบไม่ต้องเข้าไปในกรอบ18หลาเนี่ยแค่แบบว่าคอยเก็บบอล2แล้วก็คอยจ่ายบอลเชื่อมเกมอะไรนี้มากกว่า
งั้นแปลว่าถ้าจะต้องขึ้นไปเล่นเป็นตำแหน่งเบอร์10ก็เล่นได้
เล่นได้ครับชอบครับชอบแบบ midfield attack
แต่ว่าพี่เห็นเตอร์ก็พยายามยิงไกลหลายต่อหลายครั้งนะแต่มันยังไม่มานะลูก
ยังครับลูกแรกก็ไม่มาครับตอนนี้ก็พยายามอยู่ครับแต่ปีหน้าต้องยิงให้ได้ครับผมอยากยิงมากเลย
แล้วมีฟรีคคิกอะไรไม่เคยไปขอร่วมจะยิงกับเขาเหรอ
ไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับฟรีคิกช่วงฝึกซ้อมผมแบบก็คือเหมือนแบบ ช่วงเวลาที่เขาฝึกซ้อมกันนะก็มีเพื่อนๆอะไรผมแล้วผมมองว่าเพื่อนแบบอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเงี้ยก็เลยแบบให้เพื่อนดีกว่าแต่ถ้าจังหวะไหนที่เรามั่นใจผมก็จะแบบขออะไรเงี้ยครับ
ปีที่แล้วทำงานร่วมกับฉัตรมงคลมาเยอะมากเลยแต่ทีนี้พอฉัตรไม่อยู่แล้วไปอยู่ BG เตอร์คิดว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เมืองทองมีคนที่ทดแทนได้ไหม
ผมก็ว่าตอนนี้ถ้าตอนนี้มองครับมันมีหลายคนมากเลยครับที่สามารถเล่นในตำแหน่งที่ฉัตรเคยเล่นได้ครับแต่อยู่ที่ว่าเมื่อแบบเขาได้มีโอกาสลงไปแล้วเขาจะได้แบบว่าสามารถแบบคว้าโอกาสนั้นไว้ได้หรือเปล่าหรือว่าสามารถทำหน้าที่ของเขาได้ดีหรือเปล่าแต่ผมมองว่าหลายๆคนที่เล่นตำแหน่งฉัตรแบบมีดีหลายคนเลยครับ
ครับหนึ่งในนั้นก็คือพี่ไม้ที่สนิทกับเตอร์มากๆพี่ไม้ได้สอนอะไรเตอร์ไหมเวลาที่ไปเก็บตัวหรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ไมค์ครับ พี่ไมค์เขาสอนทุกอย่างครับแบบว่าบางทีแบบเกมที่เราจะเจอกันเนี่ยส่วนก่อนเกมเราก็จะวิเคราะห์กันว่าแบบเฮ้ยวันนี้ต้องเล่นยังไงนะถ้าผมแบบลงคู่เขาอะไรเงี้ยครับก็จะบอกเฮ้ยวันนี้เราแบบเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะมันดีกว่าคิดว่าเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของเขาเลยครับแล้วพี่ไมค์เขาเป็นคนที่เหมือนเก่าเกมอะครับเขารู้ว่าจังหวะไหนควรดึงจังหวะไหนควรเล่นอะไรเงี้ยครับเขาจะผ่อนเร็วผ่อนช้าได้แล้วแบบเราก็จะวิเคราะห์กันว่าแบบก่อนเกมเนี่ยเราควรทำยังไงบ้างต้องเล่นแบบยังไงนะบอลสั้นบอลยาวอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมชอบเล่นกับพี่ไมค์เพราะว่าแบบเขาเหมือนคอยบอกตลอดแล้วเหมือนแบบพอเล่นกันแล้วแบบพอผมหลุดเขาซ้อนพอเขาหลุดผมซ้อนอย่างเงี้ยมันเหมือนเข้าใจกันด้วยครับ
ครับนี่คือมุมมองที่คนอื่นจะไม่รู้นะจริงๆพี่ไม้นะก็จะเป็นพี่ที่เป็นผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำน้องๆทั้งทีมเลย
ใช่ครับให้ทุกอย่างเลยครับพี่ไมค์
โดนแกล้งก็โดน
โดนครับโดนด้วยครับแกล้งคนอื่นด้วยโดนด้วยครับ
นะครับผมอ่ะทีนี้มาถึงเกมที่ต้องเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมชาติในวันที่3เนี้ยโอกาสทีมชาติมองยังไงเพราะตัวเรียกเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ครับเรียกไป40กว่าคนผมก็มองว่าก็คงต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะพี่เพราะว่ายังไง ติดไม่ติดก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีดีกว่าให้เขาเป็นคนตัดสินใจแต่หน้าที่ของเราคือที่ไปตั้งแต่วันที่3เนี่ยครับก็คือก็คงทำหน้าที่ตรงนั้นเขาให้ทำอะไรก็คงทำให้เต็มที่ครับให้มันดีที่สุด แล้วก็ผลยังไงก็แล้วแต่ผลนะครับ
พี่ได้เคยไปฟังคอนเทนต์ใน YouTube หรือพี่ตุ๊กปิยพงศ์ก็ชมเตอร์นะหรืออย่างพี่เฮงวิทยาก็ชมเตอร์พอผู้ใหญ่ชมนี้เรารู้สึกยังไงอะ
ก็รู้สึกดีใจครับแต่ ก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นครับเพราะว่าก็คิดส่วนหนึ่งว่ายังมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างครับ แต่ก็ได้พอได้ยินคำชมได้รับคำชมมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเหมือนเป็นกำลังใจทำให้แบบเราทำงานให้มันหนักกว่าเดิมสู้กว่าเดิมครับ
ปีหน้าเมืองทองจะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแน่ครับ
ดีขึ้นแน่นะ
ครับ
พี่สัมภาษณ์พี่ต้นสัมพันธ์ยศเขาบอกว่าพี่บอกว่าใครในทีมที่เป็นคนชิวๆง่ายๆสบายๆที่สุดพี่ต้นบอกวีระเทพ
ผมว่าผมชิวอะพี่จริงเหรอ
เขาบอกว่าเวลามาก็มาแบบชิวๆรองเท้าแตะ
อ๋อแต่งตัวป่ะพี่หมายถึงชิลแต่ผมชิลพี่ผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอะไรอะพี่ก็คือยังไงก็ได้อะ
เออ
ใครแบบว่าให้ทำอะไรก็ทำใครบอกอะไรก็ทำพี่อะไรเงี้ย
แต่ในเวลาอยู่ในสนามไม่ชิวนะ
ไม่ชิลอะพี่ผมว่าผมก็ไม่ชิลนะถ้าให้ผมเตะผมก็เตะอะ
เออ เออยังไม่เห็นไปเตะใครเลยตอนเนี้ย
อย่างพี่มันแบบเป็นจังหวะไงพี่เราไม่อยากแบบเดี๋ยวมันแบบผิดพลาดไปทำให้เขาเจ็บผมรู้สึกว่าต้องรู้สึกผิดอะไรเงี้ยผมเลยไม่เอาดีกว่าพี่
อ่า นะเป็นมิดฟิลด์ gentleman นะฮะไม่เห็นเตะใครเลยสักคน
ครับผมเป็นกองกลางสายเมตตาพี่
<laughs> โอเคครับเอาใจช่วยในทีมชาตินะครับเตอร์
ครับ ครับผมได้ครับพี่
ครับทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ